พาทุกคนนะครับ ตามติดชีวิตพี่ณิลลานะครับผมอ่า
Every year on this day, I feel so alone.
การเรียนของเขามันก็สำคัญนะ แต่สำหรับการได้ออกไปเจอสิ่งต่างๆ ในโลกของความเป็นจริงอ่ะมันก็สำคัญเช่นกัน ถ้าเขามีความสุขอ่ะอะไรก็ได้พ่อสนับสนุนเขาหมด
You don't have to bring me flowers. I don't want no shiny
โอ
โอ
jewels.
้
้
ลูกกตัญญู ลูกกตัญญู สวยก็เหมือนแม่อยู่แล้วจะสวยเหมือนพ่อได้ไงล่ะ
ไป
พ่อจะสวยได้ไงล่ะคะ มาแล้วครับและนี่คือคลิปช่อง icebank Diary นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ทุกคนนะฮะเรียกร้อง request มานานมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคือคลิปที่จะพาทุกคนนะครับตามติดชีวิตพี่ณิลลานะครับผมอ่า
อื มอย่างวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะคะณิลลาเขาก็เรียนวิชาการแล้วพ่อแบงค์และเสาร์อาทิตย์นี่นะคะเราก็เลยให้เขาเลือกกิจกรรมที่เขาอยากทำ
ก็เลยวันนี้นะฮะจะพาทุกคนมาตามติดชีวิตพี่ณิลลาในช่วงเสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์นะครับว่าเขาไปทำอะไรกันบ้างและคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่นอกจากจะพาดูนะครับว่าเขาทำอะไรแล้วเนี่ยเราก็จะพาทุกคนนะฮะมาดูครอบครัวของเรานะครับว่าวิธีการเลี้ยงลูกทำยังไงกิจกรรมที่ทำกับลูกทำอะไรบ้างครับ
อืม อย่างวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ณิลลาเลือกกิจกรรมอะไรคะ
ศิลปะค่ะ
ว้าวณิลลารู้สึกว่าตัวเองชอบศิลปะเมื่อไหร่
อืม
ตอนอนุบาลสามค่ะ
คือณิลลาเนี่ยจะเป็นเด็กที่ชอบวาดรูปมากชอบอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะคือเราอะสังเกตเขามาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วคือเขาจะเป็นคนที่แบบเห็นช่วงว่างของตัวเองไม่ได้เลยก็จะมานั่งวาดรูปใน
อืม
iPad บ้างในสมุดระบายสีบ้างแล้วก็จะชอบซื้อสีมากทุกคนเป็นคนที่แบ่บอินอะไรเกี่ยวกับเรื่องศิลปะมากๆเราก็เห็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นอะไรที่เสริมสร้างความแบบคิดสร้างสรรค์ของเขาได้ดีมากๆเลยเพราะเขาเนี่ยได้วาดรูปในสิ่งที่เขาจินตนาการออกมาเองแต่ว่าที่พ่อไม่ชอบก็คือณิลลาซื้อสีเยอะมาก
ใช ค่ะ อืม ใช่ คือจะบอกว่าณิลลานะคะทุกคนสีที่บ้านเยอะมากๆนะคะแล้วก็รูปเนี่ยเขาก็จะมีวาดหลากหลายมากๆอย่างเวลาเขาเดินทางไปกับเราเนี่ยแล้วเขาก็จะมีสมุดเล่มนึงเลย
พอออกมาไม่น่าเชื่อว่าแบบนี่ฝีมือหนูจริงเหรอเนี่ยเออ
อันนี้อันนี้ก็คือประทับใจจริงๆนะ
พ่อเนี่ยจะพาหนูไปแล้วก็พาทุกคนนะครับไปดูนะครับว่าพวกเรานะฮะพาเด็กไปทำอะไรบ้างนะครับต้องรีบไปกันแหละเพราะว่ามันสายแล้วทุกคน
อุ๊ยแม่ดูนาฬิกาหนัง <laughs> ตอนนี้นะคะไอก็กำลังขับรถไปส่งณิลลาปกติทุกวันเสาร์เนี่ยนะคะกิจกรรมทุกวันเสาร์จะเป็นหน้าที่ไอที่ต้องไปส่งพี่ณิลลาแต่ของวันอาทิตย์นะคะก็จะไปกันสองคนเลยทั้งไอทั้งแบงค์และกิจกรรมแรกที่เขาจะทำทุกวันเสาร์เลยก็คือวาดรูปเราก็มาคอยสนับสนุนณิลลาไปพร้อมๆกันนะคะดูพัฒนาการของพี่ณิลลาไปพร้อมๆกันถึงแล้วค่ะ
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค
และก่อนเข้าเรียนนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะนมโฟร์โมสโกโก้มัลติเกนโกโก้แท้เข้มข้นผสมธัญพืชค่ะช่วงพักเบรกเนี่ยอย่าลืมทานด้วยนะคะไปไปเรียนกันได้แล้ว
So good, every single day we spend apart. I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do.
Feels so good, so good.
ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว
นะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันวันนี้วันอาทิตย์พาพี่ณิลลานะครับไปเรียนเปียโนแล้วก็เรียนปั้นดินนะฮะสองอย่างนี้เขาก็ชอบแล้วก็เรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเรียนมาเกือบสามปีแล้วมั้งน่าจะประมาณสามปีกว่าแล้ววันนี้เป็นคิวพ่อนะพาขับรถไปที่เซ็นทรัลเวิลด์บ้านเราอยู่แถวมีนบุรีรามอินทราอะไรอย่างเงี้ยก็จะไกลนิดนึงคือเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะให้เวลากับเขาทั้งสองวันเลยนะฮะถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็จะไม่ได้ไปทำงานเลยจะเลือกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเอาไว้เป็นเวลาของ Family เลยกิจกรรมสองวันก็จะเป็นกิจกรรมที่จะไม่บังคับให้เขาเรียนเป็นกิจกรรมที่เขาเลือกเอง
ณิลลาเล่าให้พี่ฟังสิคะวันนี้หนูไปเรียนอะไรบ้างคะ
วันนี้ไปเรียนเปียโนแล้วก็ปั้นค่ะ
แล้วหนูชอบอะไรมากที่สุดคะ
ชอบเปียโนค่ะ
ไม่อยากเป็นนักร้องเหมือนคุณพ่อเหรอ
ไม่ชอบ
โตขึ้นณิลลาอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นนักวาดรูปค่ะ
บ้านเราอ่ะพ่อจะสอนลูกตลอดว่าหนูอยากเป็นอะไรหนูอยากทำอะไรพ่อสนับสนุนกันเต็มที่เลยเพราะว่ามันสามารถที่จะเป็นอาชีพได้หมด
ใช่
ขึ้นอยู่กับว่าคุณตั้งใจทำมันมากพอหรือเปล่ามีความเชื่อกับอาชีพของคุณมากแค่ไหนครับ
และณิลลาในสายตาคุณพ่อณิลลามีความตั้งใจมากไหมคะ
เขาตั้งใจมากมีการทำให้เห็นจนเรารู้สึกเชื่อว่าโอเคเราชอบจริงๆเราอยากทำมันจริงๆถ้าเขามีความสุขอะอะไรก็ได้พ่อสนับสนุนเขาหมดก่อนจะไปเรียนเดี๋ยวพาเขาไปเติมพลังก่อนเดี๋ยวพาเขาไปกินข้าวก่อนแม่ไอ้กับพ่อแบงค์ตอนนี้จะเป็นลมแล้ว
ใช่ แต่ว่าทุกวันอาทิตย์ก็เป็นวันที่เราสามคนนี่นะก็จะได้ทานข้าวนอกบ้านออกไปก็ถือว่าออกไปให้คุ้มนะพ่อแบงค์
โอเคไปไปกินข้าวกัน ได้เวลาเติมพลังนะฮะตอนนี้มื้อนี้มื้อแรกเลยไหมคะ
<laughs>
ปกติสปาเกตตี้คาโบนาร่านี่ชอบเป็นอันดับที่เท่าไหร่
สาม
อันดับสาม
อันดับสามเลยเหรอ
และอันดับหนึ่งอะไรอะคะ
ราเมง
อ๋อนะณิลลาชอบทานราเมงมาก
ชอบกินข้าวเหมือนคุณพ่อเหมือนกันนะชอบกินแบบเมนูเส้นสปาเกตตี้นี่เห็นไหมสั่งเมนูเส้นเหมือนกันดูแม่ไอซ์ดิแม่ไอซ์ก็สั่งเมนูเส้นเลียนแบบนะ
อืม
ณิลลาโตขึ้นหนูจะทำอาชีพอะไร
เป็นนักวาดรูปค่ะ
นอกจากนักวาดรูปมีอาชีพอะไรที่หนูอยากเป็นอีกไหมคะ
ไม่มีนะ
แล้วหนูอยากให้พ่อทำยังไงที่จะทำให้หนูเป็นนักวาดรูปได้
หนูขอไปวาดรูปขาย
อ๋อให้ช่วยหนูวาดรูปขายเหรอ
ณิลลาเขาก็จะชอบบอกตลอดเลยนะว่าแบบหนูอยากเป็นนักวาดรูปค่ะหนูอยากเป็นจิตรกรค่ะหนูสามารถนำรูปที่หนูวาดเนี่ยไปขายที่ไหนได้บ้างคือเขามีหัวการค้าด้วยนะไม่ธรรมดา
ถ้าขายได้แล้วจะเอาเงินมาเลี้ยงพ่อแม่ไหม
โอ
โอ้
้
ลูกกตัญญู
หนูเอาแบบไม่ต้องเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่หรอกค่ะหนูเลี้ยงตัวเองได้คุณพ่อคุณแม่ก็ happy แล้ว
เออสำหรับหนูเนี่ยอะไรที่เป็นความสุขเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยก็พร้อมจะสนับสนุนนะเพราะว่าพอหนูมีความสุขเนี่ยหนูก็จะสามารถไปต่อยอดความสร้างสรรค์ในการที่จะวาดรูปหรือทำอาชีพต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมายเพราะคนเราเวลาทำอะไรที่มีความสุขอ่ะเราก็จะอยู่กับมันได้นานแล้วก็จะทำมันได้ดีครับ
อืม จริงค่ะ
และนี่ครับ โฟร์โมส โกโก้มัลติเกนนะครับที่จะเป็นความสุขของเด็กๆนะครับแล้วพาไปต่อยอดความสร้างสรรค์นะครับเดี๋ยวก่อนเข้าเรียนก็จะให้พี่ณิลลาเนี่ยดื่มต่อด้วยนะแล้วก็จะพาทุกคนนะครับไปดูว่าเขาเรียนปั้นเรียนเปียโนเป็นยังไงไปดูกันครับผม
You don't have to bring me flowers. I don't Want no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you.
กิจกรรมระหว่างรอลูกของไอกับแบงค์นะคะ ก็คือช้อปปิ้งค่ะ เพราะว่าทั้งอาทิตย์หรือแทบทั้งเดือนเนี่ย เราจะมีโอกาสมาห้างครั้งเดียว คือเวลาไปไหนทำอะไรคือจะไม่ได้เดินเออระเหย ตั้งใจแล้วว่าจะไปนู่นจะไปนี่ซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เรารอณิลลาค่อนข้างนานเกือบห้าชั่วโมงเลยนะคะ มันก็คือวันแบบได้ช้อปปิ้งได้ดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วระหว่างรอเรามาเล่าเรื่องการเลี้ยงลูกการเลี้ยงลูกของเราเป็นยังไงเอาของแม่ก่อน
ของไอซ์เหรอ
เรื่องการเรียนเป็นยังไงฮะ
ของไอซ์นี่คือเรื่องการเรียนไอซ์จะไม่ได้ fix เลยค่ะ เรื่องการเรียนนี่คือปล่อยเขาเลย แต่ว่าเราก็จะคอยดูแบบเวลาเขาสอบเสร็จเนาะเราก็จะรู้ว่าแบบว่าเฮ้ยวิชาไหนเขาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยไอซ์ก็จะให้เขาเรียนพิเศษ แต่จะให้เขาเรียนพิเศษเฉพาะช่วงเวลาใกล้สอบ จะไม่ได้ให้เขาเรียนพิเศษทั้งเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบว่าให้ให้ความ relax กับลูก ไม่ได้กดดันลูกเรื่องเรียนมากๆเพราะเราเห็นแล้วพรสวรรค์ของเขาว่ามีด้านไหนมากๆ อย่างน้อยพรสวรรค์เราชัดแล้วว่าเป็นศิลปะ แล้วอย่างอื่นก็เป็นเรื่องรองได้เลย คือไอซ์ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเรียนการอะไรเลยอะ
แล้วเรื่องกินเรื่องนอนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อณิลลาเขาค่อนข้างทานยาก ก็ค่อนข้างเป็นความกังวลดีกว่าความกังวลว่า
แล้วทำยังไงเธอทำยังไงนะ
ก็พยายามหานมหาอะไรให้เขาทานชดเชยเสริมๆกันไปอ่ะ ลูกเราไม่ทานผักก็ต้องทานอย่างนี้ ลูกเราไม่ทานอะไรก็ต้องทานอย่างนี้ balance แบบอาหารการกินของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก่อนตอนแรกอะที่แบบลูกเข้าเรียนแบบอนุบาลหนึ่งอะตัวพ่อจะซีเรียสมากแบบอยากให้ลูกแบบวิชาการก็เป๊ะด้วยแบบกิจกรรมก็เป๊ะด้วยแต่พอเราเลี้ยงลูกไปสักพักหนึ่งเราเหมือนหาจุด balance กึ่งกลางได้ซึ่งวิธีนี้อาจจะไม่ได้ถูกหรือก็ไม่ได้ผิดมันเป็นวิธีที่เรารู้สึกว่าถ้าเราเจอทางสายกลางของลูกเราอะสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกเราก็จะมีความสุขได้โดยที่แบบได้ทำทั้งกิจกรรมที่ตัวเองชอบด้วยแล้วก็ได้เรียนวิชาการได้อย่างมีความสุขด้วยครับหลังๆเนี่ยก็จะปล่อยให้เขาเรียนไปอันไหนที่เขารู้สึกว่าเขาอ่อนหรือว่าเขาแบบยังไม่ค่อยมั่นใจเขาก็จะมาถามพ่อถามแม่ว่าเออถ้ามุดหนูเรียนอันนี้เพิ่มได้ไหมเราก็จะพาเขาไปเรียนอันนั้นเพิ่มเป็นช่วงๆที่เขารู้สึกว่าเขาขาดแต่ในเรื่องกิจกรรมต่างๆเราก็จะปล่อยให้เขาเลือกได้อย่างเต็มที่เปียโนอยากเรียนยาวแค่ไหนก็เรียนอันไหนที่เขาแบบเลิกเรียนกลางคันอย่างเช่นแบบเรียนเต้นอย่างเงี้ยเราก็ตามใจเขาเพราะเรารู้สึกว่าแบบเด็กแต่ละช่วงวัยเนี่ยมันจะมีการพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นมันก็มีความรู้สึกว่าบางช่วงนี้อาจจะไม่อินเรื่องการเต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวลาไอ้กับแบงค์เที่ยวกันบ่อยๆเนี่ยมีการตกลงกับลูกไหมว่าแบบว่าเฮ้ยนี้หนูไปไหมทริปนี้ไม่ไปไหมหรืออะไรยังไง
การเรียนของเขามันก็สำคัญนะแต่สำหรับผมกับไอซ์เนี่ยส่วนตัวมองว่าการได้ออกไปเจอสิ่งต่างๆในโลกของความเป็นจริงอ่ะมันก็สำคัญเช่นกันเราก็เลยจะแบ่งให้เขาแบบได้เลือกที่ที่เขาอยากทำหลายคนจะสังเกตว่าไอซ์กับแบงค์เนี่ยจะไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ่อยนะฮะแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะแต่ว่าเวลาที่ณิลลาเนี่ยได้ไปหรือไม่ได้ไปในบางคลิปเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากการที่พ่อกับแม่เป็นคนเลือกให้เขาไปหรือไม่ไปแต่ว่าเกิดจากการที่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยถามเขาว่าทริปนี้พ่อจะไปนี้ณิลลาอยากไปไหมลูกถ้าเขาอยากไปเราก็จะให้เขาไปแต่ถ้าเฉยๆเราก็จะแบบไม่ได้แบบบังคับให้เขาไปด้วยเวลาที่เขารู้สึกว่าช่วงนี้ฉันต้องเรียนแล้วอะเขาก็มีความคิดของตัวเองที่แบบอยากที่จะขอแบบไปเรียนหนังสือดีกว่าค่ะ
อืมแน่นอน
เขารู้จักแบ่งเวลาด้วยตัวเขาเองโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบบสอนหรือคอยบอกอะไรเงี้ยสำหรับพ่อนะพ่อรู้สึกว่าลูกอ่ะนิสัยเหมือนพ่อบวกกับไอซ์เขาก็จะมีความเป็นศิลปินสูง ไม่สามารถบังคับได้ว่าเออหนูไปทำนี่สิลูกถ้าเขาไม่ชอบนะเขาจะแบบไม่อินเลยเขาจะมีอารมณ์ศิลปินสูงมาก
อ่า
ในเรื่องที่เหมือนแม่ไอซ์น่าจะเป็นเรื่องแบบซุ่มซ่ามอะไรอย่างเงี้ยเออความโก๊ะกังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ความสวยไม่มีหรอ
สวยก็เหมือนแม่อยู่แล้ว
ไป
จะสวยเหมือนพ่อได้ไงล่ะพ่อจะสวยได้ไงล่ะคะก็ต้องสวยเหมือนแม่นะฮะแล้วก็แอบหน้าเหมือนพ่อบ้างตอนโตแล้วนะรู้สึกว่าเขาหน้าเหมือนพ่อบ้างขึ้นมานิดนึงแบบดีใจแบบลูกฉันจริงๆด้วยนะ
เออพ่อดีใจนะ จริง
เออ
You don't have to bring me flowers. I don't want no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you.
และนี่ก็คือสุดสัปดาห์ของครอบครัวเราครับวันอาทิตย์กิจกรรมสุดท้ายที่เราทำคืออะไรคะ
เล่นเกมค่ะ
อ่าเล่นเกมทุกวันอาทิตย์เนาะสำหรับครอบครัวเรานะครับวิธีการเลี้ยงลูกแล้วก็กิจกรรมของณิลลาเป็นประมาณนี้สำหรับครอบครัวไหนที่มีลูกเหมือนพวกเรานะฮะลองคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับว่าคุณเลี้ยงลูกแบบไหนแล้วมีกิจกรรมทำอะไรกันบ้างนะครับผมคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ
เฮ้ยณิลลาโอ้โหเล่นเกมไม่รอคุณแม่เลยงั้นเอาเกมมาให้แม่เล่นบ้าง
อ้าวโดนแย่งซะแล้ว
ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะขอให้ทุกคนอร่อยกับนมโฟร์โมสในทุกๆวันเลยค่ะ Have a tasty day นะคะดูดิสนุกมากเลยอ่ะ
แม่
ตอยพังมาดีแม่เล่นฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคนฝากกด subscribe ให้ช่อง icebank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย